วันนี้เรามาตำน้ำพริกกะปิกันนะคะ ก็เริ่มจากเอากระเทียมแกะเม็ดแบบนี้เลยจ้า พร้อมกับพริกค่ะ วันนี้พี่อุ๋ยขอใช้พริกจินดานะคะ ถ้าจะให้อร่อยก็คือพริกขี้หนูสวนค่ะ จะหอมและอร่อยมากเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีก็ขอใช้พริกจินดาแทนก็แล้วกันนะคะ จากนั้นก็กะปิค่ะกะปิขอเป็นกะปิเกรดอย่างดีนะคะ ย้ำเกรดอย่างดีเท่านั้นค่ะ เพราะพี่อุ๋ยใช้ประจำค่ะ การใช้กะปิเกรดอย่างดีเนี่ย เราไม่ต้องปรุงรสใด ๆ เพิ่มไปมากมายค่ะ แค่ปรุงรสด้วยมะนาวอย่างเดียวเลยจ้าทุกคนพี่อุ๋ยพูดจริง ๆ นะ ถ้ากะปิเกรดอย่างดีเขาจะมีรสความละมุนของกะปิ ทั้งเค็มทั้งหวานการหมักที่มันได้ที่ความอร่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นกะปิของพี่อุ๋ยเนี่ย เวลาตำมาก็จะปรุงรสด้วยมะนาวอย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะ ความเปรี้ยวแล้วแต่เราชอบลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ลองชิมดูถ้าเปรี้ยวมากก็ใส่มากก็แค่นั้นเองค่ะตำบดบดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำพริกกะปิของพี่อุ๋ยผักมาเป็นถาด